ไปพี่น้องเดินทางต่อ เดินทางต่อนะจ๊ะ เปิดมานาหน่อยนอน กินข้าวเสร็จแล้วอาบน้ำกันหมดทุกคนแล้วจ้า เราเดินทางต่อนะคะ เดินทางไปไหนนะพี่น้อง พญาเพชรที่พาไปใส่กระบุง
วันนี้อยากนอนริมทะเล
เอาริมทะเลเหรอ
จะพาไปนอนริมทะเลบรรยากาศริมทะเล
จัดไป
อืม
เพิ่งออกรถออกเรือนจากปู ว่าราคาเฮ็ดให้ปูขึ้นฮอดร้านเรา
อืม นี่ในพี่น้องชีวิตต้องเดินหน้าพี่น้อง เอาก็คอยมาเล่นน้ำพอก่อนเด้อวันนี้แต่ว่าคอยมาเบิ่งพอเบิ่งพอเบิ่งแม่ก็เด้อ แล้วก็เบิ่งในทับนี่ล่ะพี่น้องว่าก็มาจัดวันเกิดกับเพิ่น เออ
วันนี้มีตลาดเกาะลอย ไปทางตลาดเกาะลอย
แต่ไม่ได้ลงหรอกเพราะว่ากินข้าวมาแล้ว
อิ่มแล้วจ้า
อิ่มแล้วพี่น้อง
แน่นเนึบเลย
เออกันบ่คันว่าได้กินในลงแท้ ลงตลาดที่ได้บอกอยู่เนี่ยนะ
อิ่มแล้วจ้า นี่โรงเรียนกลองปูน
อ่า
ไปพี่น้องเบิ่งข้างหน้า ไปเลย ถนนหนทางท่านนะ เขาเฮ็ดใหม่ไปเลย
อืม
เจริญขนาดวงป้าย ทางต่อนะคะทุกคน
ข้อยเคยมาเห็นงานที่มองปั๊มน้ำมันนี่แหละพี่น้องแต่กี้ข้อยเคยมาเติมน้ำมันอยู่นี่นะ
เมื่อ ไปพี่น้องเอ้ยเห็นทางแล้ว บางคนเราเคลื่อน <coughs> ถือเข่งไข่ใช่ไหมเป็นเจ็บเจ็บคอ
เออข่อยก็เจ็บคอคือกันเด้
<coughs> ไอมากแบบรู้สึกว่า เป็นแบบกลืนน้ำลายเจ็บคอนะพี่น้อง
อืม
คำเลยมั้งเนี่ยออกมาแต่เว้นๆคำเลย แป๊บเดียวพี่น้องเออ
ไปแล้วเด้อพี่น้องเดินทางแล้ว
ไปสายไปกรุงเทพเปล่า
ไปเล่น เล่นน้ำพอแล้วสองสามคืนแล้วล่ะมีความสุขแล้ว
เอาเต็มเหนียวไปเลยพี่เอาเต็มที่ไปเลยเธอ
ที่แรกว่าที่ไปตั้งมาเช้าเลยล่ะวันนี้ต่อพ่อว่าเดี๋ยวกินปิ้งปลาก่อนพอไปเอาปลามาให้ก่อนว่า ก็เลยได้ถ่ายกินปิ้งปลาของเรา
อียังก็ คอยเห็นคอมเมนต์ยังไงใช่ว่าสิอยู่หลายมื้อหลายคืนเอ้าคนเฮามันก็เว้าไปหันตัวปากเออ กูสิอยู่เดือนหนึ่งก็สิเป็นหยังกูอยากเว้า เออ เห็นไปซื้อของเกียมมาซื้อของอีหยังเกียมมามีแต่ของกูเกียมมาแต่บ้าน
อืม
เออ ซื้อของเพียงเกียมมา กูซื้อของเมื่อวานก็ซื้อมาทำคลิป ทำอ่าวันเกิดให้ลูกกู เออ ก็บอกแล้วไงพวกนี้นะเห็นควายกินหญ้ามันก็กินตามควาย <laughs> เออกูสิว่ากูอยู่โอ้ยกูมาอยู่เป็นอาทิตย์กูอยู่เป็นเดือนกูก็เว้าได้ อ่ะ คือจังสิแล้วกูสิไปกรุงเทพนี่กูก็เว้าได้แต่กูบ่ได้ไปบัดนี้เขาเรียกว่าสับขาหลอกเข้าใจบ่ อืม ของมึงหมักมาอันนี้กูสิไปใส่โอ้ไม่รู้เลยเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปไหนเลยเนี่ยอืมเข้าใจนะไม่บอก
ปล่อยกูไปตามทางเถอะพวกมึงอย่ายุ่งกับกูหลาย
เอออย่ามาจองร้านจองผ่านก็ต่อ
กูเออ อย่ามาจองร้านจองผ่านกูหรอก
แก่ๆกันแล้วหัวงอกงอกกันแล้ว อย่ามาสารเน่เสือกเรื่องของกูหลายกูขอร้องละ
เออ อย่าเบียด อย่าเบียดเบียนกันหรอก
เอออยู่ที่ของใครของมันเถอะ อย่ามาล้ำเส้นกูเลยกูขอร้องเถอะ
หัดมองพวกข่อยในแง่บวกแหน
อืม่ นะ อันกูขี้เดียดขี้เดียดไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่มีอะไรแล้วแม่นกูมีหยังหรือบ่มีหยังละสู้เขาบ่ได้มาใส่น้ำกู
เนาะ
กูเบื่อเบื่อกูเกลียดเกลียดคำว่าไม่มีอะไรแล้วตอนนี้หมดสิ้นบันดาลโตรถก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีเออ จักสู้สิมายุ่งเห็นหยังบอกปันกูมีกูมีสูผัดอิจฉาเพราะกูบ่มีสูผัดเหยียบ สันดานสุนะคือพากันเป็นแนวนี้บอก เออพอกูมีกับอิจฉา พอเขาไม่มีกับเหยียบ เออ พอสั้นก็ถือกูด่าอยู่นี่จ้ะด่าแบบนี้ละ รับเอาหัวงอกหัวดำสู้ก็รับเอา บ่ว่าบักห่าอีห่าได้กูก็ด่าบ่นั่นแหละทำมาเสือกเรื่องของกูนะ อืม อย่ามาทำเป็นลูกดีเรื่องของกูหลายเอาตัวเองนะให้รอดคือกันอย่าว่าแต่กูเอาตัวเองบ่รอด รอดบ่รอดกูกับ เนี่ยตามทางกูนี่แหละ แล้วแต่กูสิไปนะได้ดอกชีวิตครอบครัวกูบ่ยากน้ำไผดอก อืม ถ้าเข้ามาหาชีวิตกูกับเข้ามาด้วยความด้วยความจริงใจกูขอร้องละ อย่าเข้ามาแบบตอแหลกูบ่มัก อืม
จักสิมากลั่นแกล้งตัวเองหยังเนาะ จักสิมาอยากเว้าใส่เพื่ออิหยัง
อืม
เห็นมาตู่ก็อยากหาถ่ายคลิปมีความสุขฝาก
เออ
เอฟ ซี
ระยองมันก็เป็นที่ของกูที่กูเคยอยู่มาสิบกว่าปี
เออ แม่น
เออ สู้ก็แค่มาฮู้จักกูตอนกูเฮ็ด YouTube นี่แหละวะแปดเก้าปีมานี่แหละวะ อืม
เฮาก็อยู่พี่มา
ก่อนหน้านั้นมาแล้วสู้ฮู้จักบ่กูเฮ็ดหยังนี่บ่ฮู้ เออ ว่าแต่คนอื่นสันดานบ่ดีมึงเฮงสันดานบ่ดี เออมึงก็ต้มยุงกันเด้อ
ไปไสมา
อ้าวตจนค่ำจนมืดพี่น้อง มืดแล้วค่ำแล้ว ค่ำไหนจะนอนไหนนะทีนี้หาบ้านพักรีสอร์ทก่อน
อืม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงตรงนี้ก็มี ต้องไปนอนบ้านพักที่มันติดริมเลนะพ่อ
โอเค
มันถึงจะสบาย
มีเงิน
ตื่น ตื่นเช้า
มีเงินมา
มีสิ ไม่มีจะมาได้ยังไง
เออ บอกว่ามันจะสบายก็จริงแต่พี่อยากจะถามกลับไปว่ามีเงินมา
มี คืนละห้าร้อย
พี่น้องสรุปแล้วข่อยก็มีแต่น้ำมนต์น้ำมนต์ก็มีแต่ข่อยนี่นะ
ไปพี่น้องหาบ้านพักกันนอนอยู่ริมเลกัน
สองผัวเมียหาเลี้ยงกัน
เราต้องนอนที่พัก
จุดประสงค์เฮาคือหาเลี้ยงไผแม่
หาเลี้ยงลูก
หาเลี้ยงคนน้อยพี่น้องไง
หาเลี้ยงมานา
ข่อยก็อยากขอบคุณคนที่ฮัก
หาเลี้ยงแดงน้อย
ว่ามีแต่หมู่คนสั่งเฮาบ่แม่นเด้คอมเมนต์ดีๆก็เยอะแยะพี่น้องไง
หาเงินเผื่อ เผื่อมีก็
อืม
ให้พ่อให้แม่บ้าง ไม่มีก็ไม่ได้ให้ ต้องเข้าใจนะคะ อืม
ขอบคุณที่รักกันคนที่คอมเมนต์ดีๆมา ทำให้เราสบายใจ
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน
ชีวิตผู้ข่อยกับน้ำมนต์นี่คันที่เรานี่ก็
เฮ้บ้านพักบางเนี่ยนะคืนละสามร้อยห้าสิบห้าเก้า สามร้อยเก้าสิบเพิ่นนะค้างคืนบางเนี่ยค่ะ
อืม
มันก็ซ้ำกันกับอัน แถวบ้านเฮา
มันมันก็แล้วแต่เนาะหม่องใดมัน
เออ กลายมาบางหนึ่งกับบักรูหนึ่งสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบ
เออ
อืม
ข่อยว่าอยู่จันทน์นี่ว่าสิแพงมันก็บ่ได้แพงปานใดเด้เนาะ
แม่น ก็พักรีสอร์ทแหละ
ตอนนี้เราอยู่จันทบุรีนะพี่น้องนะ
เอ้าใช่ว่าสิไปกรุงเทพเลยไปแล้วบ่
เอาเพื่อก็บอกว่าแล้วแต่อารมณ์ <laughs> แล้วแต่สถานการณ์เด้อพี่น้องเด้อแต่ข่อยบ่ได้โกหก
ก็บอกแล้วไง
ไม่ได้โกหกไม่ได้อะไรลูกค้านะ เอฟ ซี ก็เปรียบเสมือนลูกค้าผม
ก็บอกแล้วไงว่าสับขาหลอก
ไม่ได้สับขาหรอกเอาจริงเลยไหม
ไม่ได้ไม่เอาจริง
เออไม่เอาจริงก็ไม่พูด
สับขาหลอก
คือว่าจะไปแต่ก็
พูดให้มันเอาไปเอาไปให้มันมีประเด็นไง ปัญหาว่ากูโดนหมายเรียกกูเลยพูดซะให้มึงไปเล่นกัน กูสงสารมึงไม่มีคอนเทนต์กันไง
ก็ ก็ให้เขาสบายใจเนาะ
อ่าที่แท้นะกูมาเที่ยวกับปู่มาหาปู่แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
มาจัดวันเกิดกับปูซื่อๆดอก
เออ ไม่มีอะไรหรอกแค่นั้น
ไม่มีหยังดอก
อืม
เขาเว้ามากก็เลยเว้าตามเขาซื่อๆ
เออ
ให้เขาม่วน
ไอ้ที่กูพูดว่ากูจะอยู่หลายวงหลายวันน่ะมึงเบิ่งดูสภาพ มันจะดูได้ไหม อืม ใจบ่ แหม ถ้ากูเว่าสำนั่นก็ดิ้นกันว่าสันเอ่อบ่มีหมองอยู่บ่มีหมองเศร้าหมดสิ้นบันดาลโตนุ่นนี่นั่นแค่กูเว้าเจาะประเด็นไปสำนะอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่เลย โอ้ย สู้ก็คือเด้อต้นลูกกูแน่เห็นว่ากันไดสิเว้ายังออกไปกันได้ อืม
อยู่บ้านตัวตัวพ่อรู้สูไปซะละ
บ่เขาเว้าให้มันมีประเด็นเว้าซื่อๆนี่แหละผู้ใดมันหูเบามันก็เสือเบิดนั่นแหละ
มันไม่เอา
อ่า คนหูเบานี่ส่วนมากนี่มัน พวกนี้มันอยากยุ่งเรื่องของคนอื่นจ้ะ ผู้ใดเว้าในใดก็เสือ
แต่ว่าแม่ต้องย้ำตลอดเลยว่าบ่ได้บอกภาพรวมเด้อ แล้วเขาสิใส่ละ
จักรวมบ่รวมได้ช่องแซหั่นแหละ
อืม
กูก็เว้าช่องนอแตดหั่นแหละ
อืม
เออมีปัญหาแบบนี้ อ่าช่องแปดงานทั้งหลายหั่นแหละ
อืม
อืม ไอ้พวกอันเอาข้อมูลเท็จออกอ่าคอมพิวเตอร์นะ
อืม
อ่าข้อมูลเท็จล้วนๆอ่า บ่มีหยังมีแต่ว่ากูนี่ไปหานั่นหาอันนี่หลอกลวงคนอยู่หั่นโอ้ย รู้ดีไปเบิด
กระดาษมันมีหยังสิเว้าแล้ว
กูยังบ่ได้เว้าหยังนะให้กูเว้าซะก่อน กูยังบ่เว้าหยัง กูอยากเว้าหยังทั้งสิ้นแล้วกูขี้เกียจพูดพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ ทำไมกูต้องมานั่งอธิบายให้พวกมึงฟัง เออ ใจไหม พ่อเลี้ยวขวาเด้อ
เลี้ยวขวานี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ถ้าเราเลี้ยวขวานี่เราก็ต้อง ตีไฟเลี้ยวก่อน
อ้อมวงเวียนบ่
อืม
เลี้ยวขวา
เราก็ต้อง อ๋อมันเป็นวงเวียนพี่น้อง ถ้าเป็นวงเวียนเราต้องไปทางโน้นเราอ้อมไปนู่น
มันต้อง ใช่แล้วครับ
อืม อันนี้เขาเรียกวงเวียนอะไรเนาะ
ปาโลมา
อ่า
วงเวียนปาโลมาจ้า
เราก็มาอย่างนี้เราก็มาอย่างนี้
เราจะมุ่งเข้าสู่จันทบุรี
อืม
โอ้พรุ่งนี้อยู่จันทร์พามานาไปดูอันนี้ไหม ไปเที่ยวไปดูปลาโลมาไหม
เออจำได้ที่เราเคยพาไปดูเนาะ
แล้วเขาจะมีการแสดงหรือเปล่าไม่รู้นะยังไม่รู้
ก็ไม่รู้นะ
ว่าเขาจะมีการแสดงไหมพามานาไปดู
อืม
เราเคยพามานาไปนะตอนเด็กๆนะ จำได้หรือเปล่า
เนี่ย
แต่ไม่รู้อยู่ไหนเนาะ
ปลาโลมา เราก็หลายปีเราไม่รู้ว่าจะยังมีอยู่หรือเปล่า
ก็น่าจะมีแหละ
เนาะ มันต้องมีเหมือนเดิม
อืมแต่ก็ซื้อบัตรเข้าไป
ที่แรกว่าจะพาน้องมาหน้าไปเบิ่งพิพิธภัณฑ์ปลาอยู่แล้วอยู่แหลมโออยู่บ้านเพไม่ได้ไปเลยลืม
เขาจะ
เดี๋ยว
เขาจะเปิดทุกวันอะไรวะวันพุธเหรอ
อืม อืมเสียดายพี่น้องว่าจะพาไปเบิ่งไปเบิ่งปลาใหญ่เบิ่งเอียงค่อยไปลืม
ตอนนี้เรา ขับรถตาม ชายหาด พี่น้อง
เนี่ย
อ้าวเห็นไหม โอ้โหเหลือเหลือยี่สิบเจ็ดโลหนึ่ง นี่ไงจะถึงละ
อืม จริงๆมันก็จังหวัดจันทร์แล้วอันเนี้ยแต่ว่าตัวเมืองมันอีกยี่สิบเจ็ดโล
เออ
ใช่ นี่ก็ขึ้นจังหวัดจันทร์แล้ว
ป้าพี่น้องขอเว้าเรื่องหวยลาวหน่อยเด้อ ข่อยซื้อศูนย์เก้ามานี่ข่อยคิดว่าน่าจะยี่สิบงวดได้ งวดนี้ข่อยบ่ได้ซื้อหวยเลยมื้อนี้ข่อยลืม ข่อยนึกว่าวันพฤหัสมื้อนี้ ที่แท้นั้นเป็นวันศุกร์แม่นบ่
อืม
วันศุกร์หรือวันพุธมื้อนี้ วันพุธบ่ เพราะว่าออกศูนย์ ศูนย์เก้าอ๋อมาสี่แมว
อืมข่อยการว่าข่อยการมาถามข่อยตอนนี้เขาก็บ่ได้เบิ่งวันจักเดียวกัน ก็บ่รู้จักเลยข่อยก็ได้พี่น้องเอ้ย ข่อยเฮ็ดแต่คลิปหลายข่อยบ่ได้เบิ่งวันเบิ่งเวลาจักเที่ย
ออกหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้าโอ้
อืม
หนึ่งเก้าเลขล่างออกแมงกะเบือ
ไปเบิ่งในมือถือแล้วมื้อนี้วันหยังนะ
ทางกลางมันออกสิบเจ็ด
อืมไปเบิ่งปฏิทิน
เลขนกยาง
อืม
ป้าดพอกูปะปุ๊บ งวดที่แล้วกูซื้อตัวละร้อยคนนะบนรางอะ งวดนี้เลยอดเลย อดเลยไม่ได้ซื้อเลย เลยไม่ได้ตังค์เลยพี่น้องเอ้ย กะว่าจะได้ตังค์เที่ยวเลยอีกสักหน่อยเนาะ บนตัวละร้อยบนล่างก็ของหมื่นแล้วน่ะ <laughs> พ่อเอ้ย สองมึงสองมึงสองมึง อ่ะ
ว่าเราก็ได้ว่าเราก็ได้อยู่กับทะเลนี่มันก็มีความสุขเด้อพี่น้องฟังเสียงคลื่นมันก็ยังคอยนั่งกินข้าวว่าหันเนาะว่าจบบรรยากาศครับ
ทำนี่แหละ ทำไมมันมืดจัง
หืม
น้องมานานอนแล้วนะคะทุกคน
นอนแล้ว
เอาแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนมันมืดมากเลย ทำไมมันน่ากลัวจังเลย
อืม เอามันมันเส้นทางริมทะเลไง
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
ครับ พี่น้องหักเพลงกัน